เอายังครับ
เอาเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งการนวดข้าวฟาดข้าวโบราณครับ สมัยเก่าๆ บ้านพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดครับ นี่คือบ้านสังแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเฮาครับผม พี่น้องก็เบิ่งนำกันครับ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ มีการฟาดข้าวครับ คือบ้านสังแป้นเฮา เพิ่นทำแบบโบราณแบบพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดครับ พาเฮ็ดแต่ก่อน แต่ก่อนเฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้อง แต่บ้านเฮามันอยากหดหายแล้วครับ เป็นรถเกี่ยว เป็นข้าวนาหว่านครับ ส่วนมาก 80% ครับ นาหว่าน นี่คือฟาดข้าวครับ แต่ก่อนพ่อแม่เฮาก็ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดก็แบบนี้แหละครับ สมัยเก่า สมัยยุคขึ้นมาประยุกต์แล้วครับ ประยุกต์มีรถไถรถเครื่องมันก็เร็วดีครับ ประมาณนี้ นี่คือชุมชนที่ 4 ครับ ชุมชนที่ 4 เพิ่นมีข้าวดอก ข้าวหยังเนาะครับนี่ ข้าว
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว 77 บ่เลื่อน
ดอครับ
เขียวดอครับเพิ่น เหนียวดอเพิ่นว่า เนี่ย ลูกหลานเพิ่นก็ทำแบบพ่อแม่พาทำมาก่อน
แต่ว่าพันธุ์หยังนู้นเนี่ย
จัก เพิ่นก็บ่จักพันธุ์ครับ มา <laughs> พันธุ์ข้าวบ่จัก พ่อแม่จักเอาหยังมาใส่ เพิ่นก็ทำ
พันธุ์อะไรนะ เขียวงูเนาะ ไม่แน่ใจ
เป็นเฟียงเป็นหยังมันก็เอาไว้ให้สัตว์เฮาครับ ให้งัวให้ควายเฮากินประมาณนี้พี่น้อง ถือว่าดี เป็นข้าวดอครับ ข้าว 3 เดือนเพิ่นว่าประมาณนี้ บ่ค่อยได้เห็นครับ บ้านเฮาบ่ค่อยมีครับ น้อยครับ บ่มีการฟาดข้าวนวดข้าวบ่มีครับ นี่มาเห็นมื้อนี้แหละครับ ก็เบิ่งนำผมไป นี่คือชุมชนบ้านสังแป้นเฮา ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม ครับ ผู้ใดเข้ามาชมก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ทุกคนทุกครอบครัวครับผม ฮอดวันที่ 1 ที่ 16 ก็ขอให้ถืกลอตเตอรี่ครับ รางวัลที่ 1 เป็นเศรษฐีใหม่ครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง